เคยสังเกตไหม เวลาเราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรามักจะได้ยินว่าเครื่องดื่มบางตัวมันควรเสิร์ฟที่อุณหภูมิห้อง แต่เดี๋ยวนะ แล้วอุณหภูมิห้องมันคือกี่องศากันแน่ล่ะ วันนี้ Al Society จะมาอธิบายแบบสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความค่ะ จริงๆ แล้วคำว่าอุณหภูมิห้องไม่ได้หมายถึงอุณหภูมิห้องที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะถ้าคุณผู้ชมอยู่เมืองไทย อุณหภูมิห้องก็อาจจะอยู่ที่ สามสิบ องศาแน่ๆเลยแหละ แต่ในวงการเครื่องดื่มเขาหมายถึงช่วง สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ยกตัวอย่างถ้าเป็นไวน์แดง เขาชอบให้เสิร์ฟที่ สิบหก ถึง สิบแปด องศา เพราะอุณหภูมิพอดีจะดึงกลิ่นผลไม้และรสชาติออกมาชัดเจน วิสกี้กับบรั่นดีก็เช่นกัน ถ้าเย็นเกินไปกลิ่นจะไม่ฟุ้ง ถ้าร้อนเกินไปแอลกอฮอล์จะโดด จุดที่ดีที่สุดคือช่วง ยี่สิบ องศาโดยประมาณค่ะ ดังนั้นถ้าอยากดื่มเครื่องดื่มให้ได้รสชาติเต็มที่ อย่าเสิร์ฟตอนมันร้อนจัดหรือเย็นจัด ให้แช่ไว้ในตู้เย็นแป๊บเดียว หรือพักให้อุ่นขึ้นเล็กน้อย ก็ช่วยให้อุณหภูมิห้องของคุณกลายเป็นอุณหภูมิที่ดีที่สุดได้เหมือนกันค่ะ